สวัสดีสวัสดีพี่น้องมาพบกันอีกแล้วน้องก,กับสองสไลด์บนหน้าซุ้นหนึ่งพี่น้องมือน,นีผ้าออกล่าเด้อได้ยินข่าวว่าเจ้ามาคุดเขียดโคกได้เลยผ้ามีเอฟอกออกล่าเนี้ยน้าเนาะพี่น้องขี่รถมาเนียเหมือนส้างอาก,การเย็นๆนัน่นนวจนเจ้าขับรถนะพี่น้องป่ะมาออกล่าเดเนี้ยออกลากับทีมงานมีเอฟอกมีเอฟเวอร์เรขาบอว่าเขาง่ายได้เหมือนในนเขาง่ายว่ะ

เกือบเลิกร้านกกือ่อยากยู่นะอ่ะไม่ละฮะเห็นไหมแม่ตื่นกับปู่นี่กรบปูนี่กับปูเห็นแล้ว嘛เห็นแล้วใช่ไหมละยุกงไปยุ่งล้ได้ละได้ียตรง่ายนิน้องเ้ย เขียดโมไจนน่ไปยุ่งน่ดยนะมันแล้ไปยุงล้มันก่อนโมเลยอ่ะเป็นนด้เดีเดี๋ยวมัย่านั่งนั่งข่าถ้าเรากินถ้าเรกินกระสอบพี่น้องถือเขาวาน้ำจบเน่ะอ้าวพูดตามเขอนพี่น้องเขิแข็งแข็งเออ เพื่อคูดหอดเขียนน่ะก็เมื่อยเติบนึงเด้อคูดเนี่เด้อวิสอดอกกระปูนะใช่ทิมเขือนต่อกันแล้วไม่ได้ถึงเลยระวังเด้อมันลาเตียมเด้อเตียมเด้อคูปัม่ทันนโอ้ยมาเขื่อได้เลยคุณพ่อขึ้นชายขี่บนคุดเหมือนแบบเนี้ยมาได้ออกมาเขิ่อนนี่นะเลิกโทษวะ

แมนบอกเข่านี่พูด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 นี่นี่นี่ว่าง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 นี่เออแนั่นหละอโตอะไรตัวเดียวเต็นดงประโยเขียะค้าข้ามวันนันน่ะเีะ้า้นี่เอาพูดพูดน่เอาส่ใส่เียนะพี่องมัก่อน

โอ้ยแม่ยังอยู่มีจังหวะหิบเหิบอาางอย่ยังอยู่มเตึมันเขียดอันัน่โอ้ยมันหลายคนเขียนี่บ่แม่เยมเออเขียดข้าขานี่แหละเสียมหวานบวมนี่ หาข้าหนามของพวกท่านได้แหล่ข้่นามฝักซ้องพักชามเลยตัวก็ะหงใหญ่บนไม้นกหัวยูแต่บนเกาอไร้กัวอืมพี่มาบนเคิร์พีท่างนี่นี่อันนั้นไหมอันนั้นไหมนี่ตัวที่ม้วนตัวที่หาอะไรได้อันนี้น่ะใช่เอ้านั เน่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 ่เดเดนี่ตัวที่หกและนี่ไม่นับอยู่น้องแสงแบบนี้แม่จะมาช่นยนไป่นี่ยก่อนคุดก่อนใจเย็นเย็นอย่าใจหอโอยมีแล้วมแม่แนอือถ้าคุบถ้าคุบถ้าไ ดอ้าเอ้เอ้าโตที่แปี่ได้ ở นี่ีดไล่เค่อ่าเน่เสริมเน่าเลพูนหเิมเน่าอ้เิมถ้ามัน่เน่เน่อะนั่นแม่นั่น่น่นี่

แด็เคนีบ่ยเเอคงเเยมีกันเด้อันี้ม่ชป๊อกแี่ทธาจะลุ่นเ้อืโมนีนันมได้ไหน่ยัตโต้นี่โอ้ยทิธาพ่ายกระาดอกอันนี้พ่ายของแฮมเต็มของสองของนี่เด้อ นั่นเต็มช sì, ่องของนี uh, ่ไอลอดนั่นมือนอแงล้ววรเนาะคอัมันก็อนี่ค่ะถือบนี่ถือบนี่มันอยตเนี่นะซุดละเขิะนั่นุดละ

กินเขาทางมเบิร์กองท้พนต้างเดินดือยทองได้เบือง่านางน้อพี่น้องซิวซิคุดเกียนมืงต่อไปสิได้นอนคุดเลยพไปน้องเด่นนอนใส่แข่งใส่แงสนใส่ ยค่าข้ามทานนั้นกะตอนนี้นันเยียดแข้งทรายของไปละชิ้นนอนทบ่ปพี่น้องมียปอกใจขาขาดขาพพอโตเล่าเลยไปปะเยียค่าข้ามตัวใหญ่ๆน่ะคุดเกือบด้วยพี่น้องมื่อจะแตกเนาะเบ่งเกือบแล้วก็จกเกืบคุณนละก็โจ๊กบ่ กระจกนี่ใส่อีลได้พี่น้องเห็นป่ะมีเบิ่นืไม่เงะพ่อมีเง่อโอ้ใช่ติดเด้อนี่พี่น้องได้อีกแล้วได้นี่ขึ้หนึ่งสองมตัวไม่เคยป่ะดูกระเจ้าก็มาคุดกับรู้ว่าจะเอาด้พี่น้องข้างนั้นโอ้ยไปอีกยล้าใช่แหลมชิวแหลมป่ะได้อีกแล้วนี่ีเสียค้าคา เขียนข่าคำเขียนมันมันแกงตัวเหลืองๆนี่แกงแสบอ่ะคุดอีกโอ้ยเขื่อกับบบเมนวาสีอ่อนนะพี่น้องเอ้ยเขื่อไเขื่อกับข้งแทงหลังทัวร์เป็นขอนคุดบัดได้กะไม่แล้วบ่กไมดแล้วบวันี้สุดเขื่อไแล้วพี่น้องตอนนี้เขาโฮมเลยเด้อ เมื่อยละแดดดินมันก็แข็งเดี๋ยวพี่น้องคุดตามเขบิบมือจนแตกมือจนพองพี่น้องมึงดูฮะมือพองแสบมึงผัพกพรอยโฮมก็สชวนยังลุยต่อยทีมงานผู้สาวกับเด็กๆลูกก็จะเอามามพี่น้องสองคนเ <c ười> ก่งได้พี่น้องเลยมาถือของน้ำแม่มาคุดถือเสียมน้ำแม่ทางชวนยังลุยอยู่ะแล่ผักพรอยกัน <c ười> ไว้เด็ด แล้วก็ดินแข็งอีกพี่น้องคุดในเขบิบมาดินมันแข็งเพื่อสีเทิงเขืบเลิกกับเพื่อสีลงหออเพื่อสีได้ตัวหนึ่งได้พี่น้องเลยเม็นงายดูยังขม็อกขมุ่มอยู่ได้พี่น้องเลยคุดตามเขบืบนี่พี่น้องพี่น้องเบื้องต้นซุ้มกันหัวนะปินใจกันยานดามเสียมถือว่าว่าคันเองอยู่เด้อ เหยียดแข้งไปแนละ้วพี่น้องเอ้ยคุดไปก็เพื่อจีทึงเอนงอเขือมันเลิกบางเขิรบกะมันแข้งอีูแต่ว่าบันยามพอเขียนน้อมวนอยู่ได้พี่น้องเบิร <c oughs> ์นเราใจวะเขียนข้าคำเหยียดข้าคำบ่อยาเอาตัวใหญ่มันยามเนาะตัวน้อยแค่ไหนลื่นเลยมัตัวน้อยๆต้มกระเบื <c oughs> อ่อยไว้อไไ <c oughs> ้าลุ้นอีกพี่น้อง ดูทาลุอย่ามันเตะน้องมาฟุกสุเทพพี่น้องเอ้ยคูดดังยู่แตงเตงเกือสิได้ตัวหนึ่งใช่ก็มีจิลีมันแจ็คโมไม่ลืมขาเกือบแล้วบอตัวนี้มันลงขาแต่ตัวเดียวอันบอหลุนนี่หลุนปดเกือบใช้ได้เดียวต้องมีเกือบจะเสียแล้วจะไม่ลง เห้อแม่เกอบแล้วมันไกินแล้วะเกิดล่องทีมียงน่ะสิบวได้บ่ฮุน้ากจังแมดหนึ่งแหละสิบวนนันสิบวได้รีบบ่อืมนั่ตัวเมงอ้าวตัวเดียวเลยารุ่นทารุ่นโอ้ไม่แล้วเดี๋ยวเขียนไม่ล้วเดีเขียนหมโมอาตัวใหญ่เด้มาตัวหน่อยได้ไมแล้วหนิเด้อ เกี่ยวมิถนินบมี่ต้วนี้ๆางน้นเป็นแต่ขึ้นมาดูแต่ทางนี้น่อทางนั้นขึ้งเหียดใส่ยูฟูดเอะเหียดข้ามได้พี่น้องเน้่นี่เน้่นี่ข้ามกับบอลต้นยาต้นน้อยอ่ต้นนี้เนาะลื่นเลยวะมันบาเปลืองทานนน่ทางเห้อแม่คุบทธาแม่ใช่ควัดคืน อาเสียมกวาดเกินนะเห็นอยู่เห็นอยู่บ่อกคือว่าเดย์พวกมันโอ้ยตัวใหญ่พุกพี่น้องเลยเด็ดตัวเขียนนะเฮ้ยเกินเมื่อไอันนี้ได้สาวเฮ้ยบ่แดดบ่เฮ้ยมัวกรบโปใส่น้ำแม่เกงอะไรหารันเนี่ยส่งไล่เสือไล่ตาฮันมาขาม ไปฮันามักกามได้ขนาดันตาฮันเหรอผมมีมือยเสือรายสงลายผู้ไปแล้วันนี้เฮ้ยใช่บังมึงมา้อีเอาบังเอะันี้นี่เลนค้ามันแหละนี่นี่นี่ดึงขึ้นมาไหมเน่มุนเขาไปใช่นี่พีดลงมานี่พีดลงมานี่ลงมาฮาแม่เนี่ น้าค่ะแหละก็เรียบร้อยแหละข้าวคลองมาเนี่ยเธอเนี้ยิมั่วเที่ยวเธอเนี่ยเธอเนี้ยชิมว่าเที่ยวข้าวคลองพ่อไปเที่ยวสวรันเอาพี่น้องพากันผักผ่อนเดี๋ยวไปโซ่พนงาน่ปสิเด้อถนัดกินแบหมีกูสามโตผู้เปิดดูปลาของเจ้านี่เี็บข้อเฉลยพี่น้อง นี่เขมะไ่เอเมันัเรามมีม่กินยังเดี่ยมิต่ไม่แต่เขียนข้าวขาบมีเน่าพี่น้องกลัวมันจีคือบัวดงเขามีเยเบิร์นมีกับปูพอเขามียเบิร์นเบิร์นเามีเย่อปอกของเราแลายก็คเขาเป็นเาเขงเป็ลเวาโมมิโตซับเด้มมตัวซับเขียนเราขนี่จะข้าขาบของไงนะครับเบิร์นลอเาเนี่นี่ว่าไปยุ่กันแต่ลายอันนี้เขาเฉลยพี่น้อง เกียวทอค่มนี่ไปพักพอนได้บบนี้นะลกเลกเนียพื่อซืได้เนี้ยได้ขอกระปูกิ่นี่วนาสิมีบ้ากัะกระปูกินหมกมี่แก่ห่อนหมกแขกหมกกากไม่ยังปอกนะ กอดข้อกอดข้อมันป้ากินไว้เล็กน้อยกูกินบุเรียแบดกระฉับกมีหรือว่าขนมนนก็เขาไม่ใหญ่เบิร์ดนั่นแหละก็เขาม่ใหญ่เบิร์ดนี่แหละพี่น้องเช้าเมืย์ได้ไหมนะเสเลกับเสเลกับแล้วกับสูมิยาปองนะเพราะว่ามันเที่ยงแล้วพี่น้องเมื่อกี้ขกาวเที่ยงยุ่ยเพือนนอกวันนี้นะเสเลกับเสเลจบคลิปแล้วไปพอกันไม่คลิปนะเนาะพี่น้อง ทำมากอะ,าอ,ยะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสลายให้กิบต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี